สบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดผู้ทุกคนเนาะมาพบมาพอกับบ่าวสกลคนมักม่วน อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าพี่น้อง หลังจากหายจักตัวนี้ไปก็เป็นแนวใหม่อีกแล้วพี่น้องเอ้ย เปลืองน้ำมันเป็นเปลืองเนาะมันเป็นจักสองจังหวะพี่น้องเฮาปนน้ำมันน้ำมันโพซิพอกบ่เฮาปน ป้านสั่งมาแต่ไทยพุ่นเด้พี่น้องจักนี่ สั่งในลาซาด้ามาแต่ไทยพุ่นเนาะ มันเป็นกายังวะ กากระทิงหรือว่ากาสิงนี่แหละพี่น้อง สั่งมาตอนนั้นก็ประมาณอยู่ เออกากระทิง สั่งมาตอนนั้นก็ประมาณอยู่ สามพัน บาทนี่แหละพี่น้อง เออ สี่พัน บาทตอนเขาสั่งมาปีกายปีซื้อนี่พี่น้องมันก็ใส่ดีอยู่ มันเปลืองน้ำมันได้ สั่งมาลาซาด้า นี่พี่น้องตอนเขาก็เกี่ยวเขาได้ สองสามวันแล้วเนาะ มื้ออื่นมื้อฮื้อจังสิฮ้อพี่น้องเอ้ย หักเสียดายแตะขาวเฮามันบ่จะค่อยงามมีแต่หญ้า นี่ พี่จังสิแหละมันหลมนำก็มี สบายดีเด้อพี่น้อง นี่ไอ้สี่ห้าให้แล้วพี่น้องเขาตัดสองวันเนาะ นี่คือหลมแน่นี่ก็มือเกี่ยวเอา แถวแจแถวหยังมัน นี่เนาะ โอ้พี่น้องเอ้ยเสียงรถเกี่ยวเขา เกี่ยวข้างหน้าบาสกลมันบั่นบั่นอยู่นี่เนาะ นี่เนาะพี่น้องนี่ตะกด เดี๋ยวบาสกลสิไปถามเขาจะว่าเขาเกี่ยวจังไดเนาะ หากบาสกลบ่ได้เกี่ยวพี่น้องเอ้ยตัดเอาเนาะ เพราะว่าคือบาสกลบ่าวเนี่ยเงิน เงินเดือนออกมาก็ เจ็ดสิบปลายเหรียญก็ ถ้าเป็นเงินลาวเฮาก็ประมาณอยู่ ประมาณอยู่ ล้านปลาย ก็พอได้ซื้อน้ำมันตัดจักตัดเขานี่แหละพี่น้องเอ้ย ไปซื้อน้ำซื้อในกินเป๊ปสองเป๊ปซี่เนาะ เดี๋ยวบาวสกลจะไปถ่ายเบิ่งเนาะ รถเขาซื้อมาให้ได้พี่น้องรถเกี่ยวเขาเนาะ เขาซื้อมาแต่ไทยพี่น้องเขาสั่งมาแต่ไทยเขานี่ยินมาล้านปลายเนี่ย เขาเป็นเงินลาวเขาก็ประมาณอยู่หกเจ็ดร้อยล้าน ผู้เขามีเงินดี สองปีปีหนึ่งสองปีเขาก็ไหลกำไรขึ้นนะพี่น้องไอ้สอบหนึ่งสามสิบห้าพันกีบ ยินเขาเบาตอนบ่าเขาตอนบ่าวสกลย่างมากบางเสาร์นี่เขาว่าเกี่ยวบ่บ่าวสกลครับว่าโอ้ย ยอมยอมยอมบ่าวสกลว่า มันสู้จะได้เกี่ยวหรอกพี่น้องเอ้ย บ่าวสกลก็มาตัดขาวทุ่ง เขาเกี่ยวอยู่ข้างหน้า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 ตัวหน้าน้องสาว ตัวบ่าวสกลเห็ดตรงนะ เดี๋ยวสกลไปถ่ายเบิ่งไกลๆเนาะ นี่พี่น้องหน้าบ่าวสกลก็บ่หลายหรอกเนาะ เพราะว่าห้อยซอยเนี่ย มันกินเบิดแถวแจแถวหยังมันห้อยก็ได้ ให้นี่คักบ่เกิดพอดี เขาเฮ็ดเป็นข้าวเจ้าเลยให้นี่ นี่ แปลนเติดเดี๋ยวเกิดสามสี่ต้น <laughs> เขาก็มาห้างมาแห้งเนี่ยพี่น้องเอ้ยห้อยกิน ให้นี่เกิดอยู่มันต้องบ่ส่งสิได้เกี่ยวเนาะ เพราะว่ามันเบิดน้ำแล้วมันบังนะ เดี๋ยวไปเบิ่งเขาเกี่ยวเขาขอทางเขาออกเขาขอทางเขาจากหน้าเขาอีกแล้วพี่น้อง ขอทางเขาพามาใส่หน้าเขานี่เนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งกันมาสิได้จักสอบตัวเขาขอทางเขาเฮานะ ขอแถวหนึ่ง ซ้ำล้มรถ เขาก็เกี่ยวให้เลย นี่เห็นนะ กันกันเบาเรื่องของสิ่งของใส่อยู่ประเทศลาวนี่ ของไทยนี่ดีอันนี้เลยพี่น้องเอ้ย ประเภทพวกของไทยนี่เนาะคือจักว่าสกลหั่น คันซื้อตัวอันละแห่งสิตัดม่วน นี่จังเป็นดุดเอียงมันหักมันหักสองจังบามันเปลืองน้ำมัน หักใส่ดีพี่น้องเอ้ยติดว่าเดียวติดว่าเดียวบ่ของบ่ค่า นี่ล่ะ เนี่ยบาสกลไปถ่ายมันไกลๆเนาะ นี่ได้ข่าวว่าสกล นี่เขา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 เจ้าแต่เขาเกี่ยวนี่เขาสิเกี่ยวรถนี่เนาะ สิเกี่ยวรถ นี่ข่าวบาสกลตัวนี้ สุกมองสุกมองบ่สุก หักให้มันสุกแห้งดีแล้วให้นะ มืดฟ้ามืดฝนมาแล้วพี่น้องเอ้ยเกี่ยวเขาได้ หลายเติบเนาะ บ่ทันได้คนเดี๋ยวที่ฝนสิตกห่ำ นี่ข่าวว่าสกลมาต้องสิได้เกี่ยวหมองนี่สิเกี่ยวตัวหมองมันเรื่องเรื่องเรื่องเนี่ย นี่ให้นี่งามนี่แหละ เขาก็ต้องได้สุกขัก ของเขาแต่เขาเกี่ยวสุกเบิดล่ะ นี่ได้พี่น้องรถเกี่ยวเขาเนาะ <laughs> นี่คือภาคเบื้องนี่เป็นข่าวว่าสกลนี่เหรอ นี่ก็เป็นของเขาเจ้า อยากเกี่ยวดิพี่น้องเอ้ย สุกเดี๋ยวไรให้นี่เขา เห็นหรอ สุกเบิดเดี๋ยวไรให้นี่ โอ้ข้ากันดีพี่น้องเอ้ย มันมีคนมาหายเนาะ มันจึงได้ลาย โอ้ เขาก็ซื้อปีนี้แล้วพี่น้องประมาณเดือนปลายสองเดือนเขาซื้อ ล้านบาท ตอนบ่าวสกลจ้างพี่กายนี่รถเจ้ามาอีกเนาะบ่าวสกลขึ้นห้ายเลยพี่กายนี่ ตอนหน้าแซงฮะ เพื่อมันเสือออกแน่เนาะใครอยากได้ก็ฮุบเอา เดี๋ยวไปเบิ่งที่ ที่เพิ่นไทยหน้าเออที่เพิ่นเกี่ยวเขาหน้าเฮาพี่น้อง เกี่ยวมาหน้าส่งนี่เนาะ เดี๋ยวไปถามเจ้าของเพิ่นเพิ่นมาสอบเท่าไหร่ หากบ่าวสกลว่าว่าสามสิบห้าจักสิถือก็บ่ถือเนาะ ได้จักสอบล่ะ
ได้สาวสามสิบ
สามสิบล่ะ พอร้านหน้าท่งนั้นของเราฮะ
โอ้เอาไป
ถ้าไป สอบเท่าไหร่นี่
สามสิบห้า
สอบหนึ่งสามสิบห้าพัน สอบหนึ่งสามสิบห้าพันกีบฮะ ว่าป้าไป สอบหนึ่งสามสิบห้าพันกีบท่านเป็นเงินน่ะนะเงินไทยก็ประมาณอยู่ จักจักบาทปะ ร้อยหนึ่งกับหกสิบพันเออประมาณห้าสิบบาทสอบหนึ่ง สอบหนึ่งประมาณห้าสิบบาท เดี๋ยวไปอยู่รถซอยพวกเพิ่นก็ รถไถหน้าเริ่มตามนี่ใส่ได้ทุกอย่างพี่น้องเกี่ยวเขาตัดเขาเนาะ โอ้ย แน่หมดเลย ใส่จักสอบฮะ
อู้คน
เอาถือ เออ
มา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 
ตายตายแน่
ตายแล้วเนาะแห้งเบิดแล้วบ่แห้งเลย
มันเอาที่ว่าเสียมาขวดออกที่ว่า เอาเสียมาขวดออกเต้ขี้ดินในขิงมันรู้
บ่เดินหมุนได้นะ
ว่ามันบ่หมุนนะมันหนักคือ
ว่ามันไปไม่เป็นพูดตัว ว่า
มันหนักมันบ่หมุนนะเฮ้ย
โชคเราเสียใหม่อันบ่ควรจ้ะ คนละข้างก็พอจ้ะ ไปไหนจะได้คนละข้างมันนี่เด้อ ไปรถ
เออเราจะสอบล่ะ
เจ็ดสิบไป สามสิบ นาเจ้าส่งให้ผ่านมาบ่ได้พบโซ่
เมื่อไหร่มาสอบบ่หน้าข่อยฮะ
ให้ได้เขียนชื่อไปอยู่
โอ้ยขี้ร้ายใช่บ่แม่นเข้าตีหนึ่งไปคัตนาบ่
เขาเป็นญาตินั่นน่ะเขาเดียวคนเลย
โอ้
แต่น่ะเขายังมีเป็นเขาเดียว
นี่เล่นของว่าสกลพี่น้องซองให้
แต่มันกินเขาเขาญาติหลาย
เมื่อไหร่มาสอบนี่บ่ฮะ
บ่เต็มบ่เต็มได้อยู่
ได้อยู่บ่เต็ม
สามสิบหาพัน
เขา <coughs> เขามันเป็นเป็นพยาธิขายเลยเด้อเด้อสอบหนึ่งกันเด้อ โอ้หาสิบพันหน่อย แสนหาดิ <laughs> เขามันเป็นพยาธิมันจึงเป็นอะไรมันเพียลง
บ่มีทางบอกของเขา เขาสิมีเมื่อน่ารัก
นี่เขาว่าสกุลพี่น้องก็เกี่ยวผ้าเครื่องซื้อผ้าเลยซองให้เนาะ ไล่เครื่องสอบครับว่า นี่นะ ผ้าถุงเลย สุดดงเลย ไปเราไปพอกันตอนแรกเด้อพี่น้องตอนนี้พ้นก็หยิบหยิบมากแล้วเนาะ จะเกิดตัดอีกพอตอนแรกนะเขาก็ยืมมัด สี่หาให้ได้ให้หน้ามาให้กู สบายดีพี่น้องตัดฝามาตอนแรกเนาะ บ่ได้เกี่ยวขาวซ้ำพี่น้องเอ้ยบ่ได้ค้นขาวซ้ำเนาะ ไปซื้อตะนางพี่น้องเอ้ย เบิดเด้เงินเดือนเดือนนี้ ไปซื้อตะนางพี่น้อง พอดีด่านปลาย ก่อก่อหนึ่งเจ็ดแสนหา สองเกาะแล้วก็กับอีกสี่เมตร สีมาอ้อมขอไก่พี่น้องเพราะว่าหน้าตั้งกลางเขาว่าเขาว่า ไก่มันลงไปกินข้าวเขานะ ไก่บ้าวสกลนะพี่น้องมันลงไปกินข้าวเขาแล้วก็อยากเฮ็ดคอกแน่ บางคืนบางว่านนี่ก็ไก่เสียสามตัวพี่น้องมีแต่ไก่งามๆเนาะไก่ตีเนาะคอกเขาเฮ็ดดีเป็นนี่เลยคอกกันเนาะ คอกเฮ็ดดีเป็นนี่ก็ยังเสียเนาะ มื้อนี้สิมาเฮ็ดคอกจักสิแล้วหรือบ่เดี๋ยวไปเบิ่งนำกัน ความเรื่องสูงนี่เมตรแปดสิบความยาวหั่นก่อหนึ่งสิบแปดเมตรพี่น้อง อุปกรณ์เนาะเสียดเดี๋ยวสิแบกไปพุ่นเนาะ เขาห้องกันนะพอดีขี่รถไฟมาเขา บ่ได้แบกไกลปกติแบกตีนข้องไปแล้วมาถือว่าโอเค แต่มือมิตรแบกมิตรหามพี่น้องเอ้ย โอ้ หนักเป็นหนักเนาะ เนี่ยพี่น้องเอ้ยหน้ามันไก่กันกับเขานี่ กินข้าวห้องกับสร้างแล้วไก่ก็ได้ ไปกินข้าวหมูนี่นะ มันยาก อู้หนักอันนี้วะ นี่ นี่แหละพี่น้องเอ้ยขอไก่เฮาก็ได้ เฮ็ดแหน่นาพี่นาเขางัดนี่มื้อนะ เขาสงสัยเขามาหลักเขาซื้อไปขอนมานะ งัดเอาไก่พอดี ไก่แม่สองโต ไก่แม่สองโตไก่ผูตัวหนึ่งไก่ตี ก็เลิกโจ้ซะมื้อนี้ตอนแรกบ่ได้ตัดเขา มาเฮ็ดขอไก่เนาะสร้างในกันหน้าเขาเจ้ามันสุกเบิดอะ สาวไก่เฮาไปกินข้าวเขาสิเบิดล่ะ ตอนนี้ก็ผ่านไปเป็นชั่วโมงแล้วพี่น้อง เป็นรูปเป็นด่างเนาะ เฮาสิ แอมแล้วนะพี่น้องยังยังหัวอ้อมเนาะ หมายความหมายว่า ให้แต่นางนี่วิดหัวเสาเนาะเขาจึงปีนขึ้นบ่ได้ บางคนก็ว่าอ้าวว่าสกลมันบ่ตากแดดบ่ยังเสียดกระตูบใส่เนาะ เฮ็ดลกไก่แบบนั้นเนี่ยเฮ็ดใส่กลางให้มันอยู่ ค้างมันไว้นั่นนี่นะพี่น้องค้างไว้ในบริเวณแถวนี้เนาะเหมือนไปกินข้าวเขาเจ้านะ กินข้าวเขาเจ้าอยู่เห็นลกไก่ฮะ อันนี้ก็เมื่อยเมื่อย เปื้อนเบิด ดักใหญ่เลย ไม่งามเลย
นี่บ่ ได้เสียมมา
เออ มันมันขาดนะ วันนี้เขาได้ลองน้องน้องปลาจะดีก็ยังอีก ขึ้นกับภูเขาไปเนาะ
เนาะสูงจังนี่เลยบ่
โอ้เอาตำกันก็ได้ แต่ที่ตำหนึ่งก็ลืมกันสี่เมตรคนนี้
เฮ็ดแบบเสียงเหนียงเด้อ ย่อขึ้นบ่
ง่ายออกไปที่
ย่อขึ้นนี่ก่อน เฮ็ดสูง ก็หนักพี่น้องเพราะว่า กันขโมยเนาะ มันปีนมันก็ก่อคานี่
แต่มันก็มีมันก็มันถือขี้มันมันก็
ถือ ถือขี้มาตัดเอาสวยกันเนาะ
เฮ้ยคนที่ว่าเฮาเฮ็ดแต่ใครกลัวเฮาบ่เฮ็ด
เดี๋ยว อ้อมกันพี่น้องเดี๋ยวจ่ายเบิ่งเนาะตอนนี้ก็ค่ำนะจักมาปลาใบกกตะแบงอยู่หน้าทุ่งเสียแล้วบ่จัก ตอนนี้ก็บ่ได้เอาซ้ำพี่น้องให้ค่ำก่อนแล้วเนาะ เดี๋ยวว่าทุกคนไปเอาจักก่อนเนาะ ก็ขอมุกขอบใจ เอฟ ซี ที่เข้ามาเบิ่งเด้อพอกันอีพีหน้าเนาะ เดี๋ยวลองเบิ่งอีกพี่น้องว่ายังสิมีเข้ามาลักเอาอีกอยู่บ่ เป็ดไก่เฮาเนาะ เฮ็ดจำนี้แหละ เพราะว่าน้ำหมกจับเฮามัน น้อยเดียว ไปพอกันอีพีหน้าเด้อพี่น้อง ขอบคุณขอบใจมีหยังก็มีให้กำลังใจว่าทุกคนเด้อ